ว้าว เดี๋ยวเราจะทำมันบดทอดนะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งนะ นี่เราปอกเปลือกเสร็จแล้ว
ครับ
อันนี้หัวมันใหญ่เราก็หั่นเล็กหน่อย มันจะได้ต้มสุกเร็ว
อันนี้ต้มจนสุกเลยใช่ไหมเพื่อให้เอามาบดได้
ๆใช่ ใช่ เดี๋ยวต้มสุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน
ได้ครับ
ขอต้มสักแป๊บหนึ่ง นี่มันฝรั่งเราต้มไปประมาณ 20 นาที นี่บดไปมั่งละ ตำให้เขาละเอียดนิดนึงก็ใช้ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้วล่ะเนาะ อันนี้แม่ใช้ไม้ขึงแป้งมาตำ
<laughs> จ้ะนี่แม่ใช้มันสามลูก
ใช่
แล้วยังไงต่อปรุง
แล้วก็ปรุงใส่แป้งมันฝรั่ง
อ่าฮะ
3 ช้อนเนาะ
แป้งมันฝรั่งนะไม่ใช่แค่แป้งมันต้องเป็นแป้งมันฝรั่ง
มันจะได้เป็นแป้งเดียวกัน 2
สอง
3
สามช้อนกินข้าวพูนพูน
ใช่ ก็ใส่พริกไทยไปหน่อย
อือหือ
แล้วก็ใส่พาร์เมซานชีส ใส่สัก2 ช้อนก็ได้เนาะ ใส่เยอะเปลือง แล้วก็ใส่นม
นมจืด
นมจืด 1 2 ใส่นมไป3นะ ถ้าเกิดว่าเขาข้นไปเนี่ย ก็ใส่นมเพิ่มได้ อันนี้เราจะไม่ใส่เกลือนะ เพราะว่าพาร์เมซานชีสมันเค็มอยู่แล้ว ลืมไปใส่ไข่ด้วย
อุ้ยเกือบแล้ว ไข่หนึ่งฟอง
จ้ะ ไข่1 ฟอง ตอกไข่ใส่ลงไปด้วย
อือหือ
เอาให้เหลวนิดนึงนะ ถ้าแห้งเกินไปเดี๋ยวบีบ พอเดี๋ยวเราจะใส่ถุงบีบออกมา
อ่า คลุกไป
คลุกไป คลุกให้เข้ากัน แม่ก็ว่าโอเคแล้วนะเนี่ย
อ่าฮะให้มันเข้าหลอดแล้วบีบออกได้อะเนาะ
ไม่มีถุงบีบ
อ๋อ
เราก็จะใช้ถุง
ใช้ถุงร้อนข้าวแกงนี่แหละ
ข้าวแกงนี่แหละ ถ้าใครมีไอ้ที่ทำ ที่เขาบีบทำนมเค้กอะทำอะไรนั่นอะ เขาจะมีถุงแบบที่เป็นสามเหลี่ยมอะเนาะ
ครับ
ใส่เข้าไปแล้วก็จะบีบ อันนี้เดี๋ยวเราใส่แล้วก็ตัดมุมเอา
อือฮะ
ฐานะอย่างเราต้องใช้แบบนี้แหละ บีบให้มันใส่ให้มันแน่นๆนะมันจะได้ไม่มีฟองอากาศ
เออผมว่าก็น่าจะได้แล้วนะดูจากการแรงน้ำหนักมือแม่ก็
ใช่ใช่ น่าจะบีบออก
อืม
บีบใส่จานทด ระวัง ว้าว มีฝีมือพอละ แล้วก็หยอดวงใหม่
แครบอันนี้ไม่ต้องท่านี้ก็ได้นะ หยอดเป็นเส้นเฉยๆก็ได้
หยอดตรงนี้จะเสียวนิดนึง
น่าจะเป็นกระทะแบนนะครับ
ใช่ ถ้าเกิดใครมีฐานกระทะกว้างๆอ่ะ มันก็จะได้หยอดได้หลายอัน
นึกว่าแอนตี้แอน แอนตี้แอนทำสวยกว่าเยอะเลย
อันนี้น้ำถ้าเราจะบีบกลมๆแบบนี้เราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ
ครับ
ค่อยๆบีบเพราะว่าน้ำมันเยอะมันเสี่ยงกับการโดนนิ้วเราด้วย ต้องรอให้ข้างล่างมันแบบว่ามันเกรียมนิดนึงนะถึงจะกลับเพราะว่าในตัวแป้งมันนิ่มมากเวลาเรากลับมันจะ
ฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะพลิกไม่ได้เนาะมันจะขาด
ใช่ ถ้าเกิดว่าเราบีบลงไปในกระทะไม่ได้เราก็บีบเอาน้ำมันใส่นะ แล้วก็บีบแต่นี่ก็ไม่ได้สวยงามเลย
ฮะ <laughs>
นี่แล้วก็ลงไปอย่างนี้ นะ มันก็จะอัตราเสี่ยงน้อยหน่อย รสชาติใช้ได้
กรอบนอกนุ่มใน
รูปในแต่ว่ารูปลักษณ์ไม่โอเค
นะ หน้าตาไม่สวยเฉยๆแนะนำว่าให้ทอดเป็นแท่งๆเหมือนกินเฟรนช์ฟรายง่ายกว่า
อันนี้แบบแท่ง
แบบแท่ง
เนี่ย
นะ อันนี้ก็คือทรวดทรงหลายรูปแบบ
โอเค
<laughs> ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย
เดี๋ยวทำอีก
แม่เปลี่ยนท่า
แบบนี้เลย
<laughs> ปั้นปั้นแล้วทอดเลยง่ายดี เมื่อกี้แม่บอกว่าถ้าแบบทำแบบนี้แล้วลองเอาไปชุบไข่แล้วก็ชุบกับเกล็ดขนมปังอีกทีนึงก็น่าจะ work เนาะ กรอบนอกนุ่มในอีกแบบ
ใช่ แต่ว่าอันนี้พอดีไม่ได้เตรียมเอาไว้
แค่นี้ก็อร่อยแล้วจิ้มซอสมะเขือเทศเอาเด็กๆชอบแน่นอน
ใช่ มันบดทอดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ
ครับ
ทานกับซอสมะเขือเทศ อร่อยค่ะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์
ครับ
กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยนะคะ
<laughs> กินให้ดูด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ